สวัสดีครับ MCOT DOT NET กับผมพีรพลอนุตรโสตหรือโยแวร์ครับ คนแน่น ๆ ช่วงงานสัปดาห์หนังสือนี่ยืนยันเลยนะครับว่าคนไทยรักการอ่านกันขนาดไหนครับ ยิ่งสมัยนี้มีอุปกรณ์ที่ทำให้การอ่านสะดวกขึ้นนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะฮะที่ชื่อว่า Kindle ครับ Kindle รุ่นล่าสุดในมือผมนี่นะฮะจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า e-reader หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับการอ่านครับ รูปร่างอาจจะเหมือนกับเครื่องแท็บเล็ตใช่ไหมฮะ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยต่างกันครับ e-reader จะเกิดมาเพื่อให้อ่านอ่านอ่านอย่างเดียวเท่านั้นครับ สังเกตได้จากหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ e-ink ที่มีความคมชัดเหมือนหมึกบนหน้ากระดาษจริงๆครับ ข้างในมีหน่วยความจำให้โหลดหนังสือหรือไฟล์เอกสาร พี ดี เอฟ เข้าไปเพื่อที่จะเปิดอ่านได้ครับ บางรุ่นก็จะสามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วย ผู้บริหารบริษัท e-reader ที่ตัดสินใจนำเครื่องอ่านแบบนี้เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยก็บอกว่ามีคนไทยหลายคนเริ่มหันมาใช้อุปกรณ์แบบนี้แล้วครับ นับหมื่นเครื่องนะครับ ก็เน้นการใช้เพื่ออ่านหนังสือเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่ครับ ตัวเครื่องนั้นมีหลายระดับราคานะครับ งั้นเราไปฟังคำแนะนำการเลือกซื้อ e-reader กันครับ
กลุ่มลูกค้าของเราส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ชอบการอ่านหนังสืออยู่แล้ว แต่เนื่องด้วยแท็บเล็ตที่เขามีเนี่ยยังตอบโจทย์เขาไม่ได้ e-reader จะเป็นทางเลือกได้ดีในการอ่านหนังสือ เนื่องด้วยหน้าจอที่เป็น e-ink เนี่ยอ่านแล้วสบายตา ให้ความรู้สึกเหมือนอ่านกระดาษจริงๆ ไม่ปวดตาเหมือนแท็บเล็ตนะครับ
คนไหนที่ชอบเดินทางบ่อยๆ เราก็จะแนะนำตัวที่มี สามจี นะคะ เพราะว่า สามจี สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ส่วนคนที่ชอบอ่านหนังสือกลางคืนเป็นชีวิตจิตใจ เราก็จะแนะนำรุ่นที่มีหน้าจอมีแสงนะคะ แล้วการรองรับหนังสือภาษาไทยก็จะเป็นยี่ห้อ Kobo Nook แล้วก็ Sony ค่ะ ส่วน Kindle รองรับหนังสือภาษาอังกฤษได้ดีค่ะ
หนังสือไทยส่วนใหญ่เน้นไปสร้างแอปให้อ่านกันบนแท็บเล็ตอย่างเช่น iPad หรือว่า Android กันมากกว่านะครับ เพราะว่ามีผู้ใช้อยู่ในประเทศไทยจำนวนมากกว่าหลายเท่าครับ แม้ว่า e-reader นั้นจะดูมีความสะดวกจริง แต่ก็ขอให้ประเมินอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ มาถึงจุดนี้บางคนบอกว่าโอ้นี่แหละอนาคต อนาคตมาแล้ว แต่ว่าไปดูโฆษณานี้นะฮะในต่างประเทศครับ คุณสามีบอกว่าหยามหยามภรรยานะ ภรรยาเขาชื่อเอมม่าฮะ หยามเหลือเกินนะฮะ บอกว่าโลเทคเหลือเกินใช้กระดาษทำโน่นทำนี่อยู่นั่นแหละทั้งที่มีอุปกรณ์ไฮเทคมาทดแทนได้นะครับ คุณเธอก็เลยสั่งสอนอย่างที่เห็นนี้ครับ
Emma.
แหมเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่ายังไงการส่งแฟกซ์ก็ต้องใช้กระดาษอยู่ดีแล้วนะครับ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ Google ระดมเรื่องโม้ในวันโกหก หนึ่ง เมษายนมาเป็นชุดค่ะ อย่าง Google Maps เปิดเว็บแผนที่เวอร์ชันลายแทงมหาสมบัติทำกันจริงจังมาก ดับเบิลคลิกเข้าไปยังเป็นภาพ Street View แบบโบราณเลยนะคะ ส่วนนี้คือ Google Notes นอกจากจะเป็นระบบค้นหาข้อมูลด้วยกลิ่นแล้ว ยังสังเคราะห์กลิ่นให้ดมได้ด้วย ส่วน YouTube เล่นแรงโปรดจะปิดบริการ สิบ ปี ย้ำว่าทั้งหมดนี้โกหกนะคะ นี่อาจจะเป็นหน้าตาว่าที่ iPhone ในอนาคตค่ะ Apple เพิ่งยื่นจดสิทธิบัตรการออกแบบโทรศัพท์มือถือแบบจอโค้งรอบตัวไม่มีปุ่มใดๆ สั่งงานด้วยการลูบมือผ่าน ว้าว เก๋อะ
กลับไปชมย้อนหลัง MCOT DOT NET กันได้ที่ YouTube และเว็บอสมทครับ ติดตาม ไอทีเด็ดนะครับ สวัสดีครับ นี่คือเว็บ Essence เครื่องมือออนไลน์ใหม่ล่าสุดของ เน็กเทค ครับ ใช้สำรวจความรู้สึกทัศนคติของชาวไทย โดยดูข้อมูลจากสังคมออนไลน์ดังทั้งไทยเทศ รู้จักเข้าใจ ภาษาพูดและคำไม่เป็นทางการของชาวโซเชียลทั้งหลาย ลองเข้า pop dot essence dot in dot th ดูนะครับ ไปค้นหาความรู้สึกคนไทยต่อเรื่องที่คุณอยากรู้ได้เลย